เอาเลยค่ะ เผ็ด แซ่บนัว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้ส้มพามาเบิ่งบรรยากาศในสวนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศ ยามเที่ยงๆค่ะ นี่ค่ะ อยู่นำสวน อยู่นำไร่นำสวนเฮานี่ล่ะค่ะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง มักบ่ค่ะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ เดี๋ยวพี่น้องพาแวะอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ดอกไม้ค่ะ ทางขึ้นสวนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกไม้ มีต้นอินทนิลพร้อมค่ะ ดอกอินทนิล เห็นบ่คะพี่น้อง งามคักค่ะ ไปค่ะ ไปกินส้มตำกันเลย เดี๋ยวมันสิบ่ได้กินค่ะ พี่น้อง ส้มพามาตำบักหุ่งค่ะ บักหุ่งเฮาก็สับเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ มีบักหุ่งค่ะ ก็มีพริกแห้งค่ะ มื้อนี้ส้มใส่พริกแห้ง ใส่พริกสดพร้อมค่ะ เอาเผ็ดๆเลยค่ะ มีมะเขือเทศค่ะ โอ้ ส้มลืมบักนาวค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ เครื่องปรุงก็มีปลาแดกค่ะพี่น้อง มีน้ำปู มีน้ำตาลปี๊บค่ะ มีผงชูรสค่ะ อันนี้หอยค่ะ กินแกล้มกับหอยนี่ค่ะ หอยจูบบ้านเฮานะคะ หอยขมค่ะ อันนี้ส้มจิ้มออกมาแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ ที่ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ มีแกล้มกับเม็ดกระถินพร้อมค่ะพี่น้อง มีส่ำนี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ บางพื้นที่บางจังหวัดก็อาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง วิธีการตำกันจั่งซี้ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาวิธีนี้ไปลองเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ง่ายๆเลยค่ะ ไปค่ะ ตำกันเลยค่ะ พี่น้อง ตำพริกแห้งกันเลยค่ะ ตำพริกแห้งก่อนเนาะค่ะ ค่ะ พริกแห้งได้ละ ตำพริกสดต่อเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศ มะนาวเลยค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวไปเลยค่ะ ใส่มะนาวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ไปเลยจักครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บ โอ้ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ผงชูรสค่ะ ใส่ไปเลย หน่อยหนึ่ง น้ำปูค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ปิดฝาจักหน่อยค่ะ แมงวันหลายคัก พี่น้อง นี่ค่ะ ปลาแดก ใส่ไปเลยค่ะ 2 ทัพพีเลยค่ะ หอมปลาแดก หอมน้ำปูห่วยๆเลยค่ะ เหงื่อจักหน่อยแล้วค่ะพี่น้อง ซิมก่อนค่ะ ซิม ซิม นัวคักค่ะ แซ่บแล้ว ใส่หมากหุ่งเลย แซ่บคักค่ะ ตำจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ละค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตา มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ะ อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ไทย อยู่ลาว อยู่ต่างประเทศค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน ไปค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนี่ค่ะ กับต้มหอย มีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ไก่ค่ะ มีไก่พร้อม <laughs> บรรยากาศก็อยู่นำไร่นำสวนเฮานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าพามาเปลี่ยนบรรยากาศ เห็นบ่ค่ะ วิวข้างหลัง มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน อันผักเฮาก็มีอันผักขาค่ะ มีแครอท มีหมากมะระขี้นก มีผักคาวตองค่ะ มีส่ำนี่ค่ะพี่น้อง กับหอยต้มนี่ค่ะ หอยจูบต้ม มากินแกล้มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ มาค่ะ มาค่ะ กินนำกันเลยค่ะ น้ำเนาะค่ะพี่น้อง น้ำมันอยู่หม่องนี้ มีเอาเม็ดกระถินโรยมาพร้อมค่ะ ซ้อนซดเอาเลยค่ะ เผ็ด แซ่บนัว อยากมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง มันย้อนแสงค่ะ ตำบักหุ่งนัวคักค่ะ หมากมะระขี้นกค่ะ ตบยุงค่ะพี่น้อง ส้มลวกมาม่ามาพร้อมค่ะ นี่ค่ะ แซ่บคักค่ะ นี่ค่ะหอย นี่ค่ะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะจิ้มแล้ว สดเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หอย แซ่บค่ะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อกินน้ำกัน แมงมันก็มากค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยค่ะ ผักขาค่ะ ค่ะสดเอาเลยค่ะ นัวเป็นนัวเลยค่ะ ตอนนี้ตามไปทุกหม่องเลยค่ะ แซ่บค่ะค่ะ หอมน้ำปูหอมปลาแดกนัวหอมค่ะ ค่ะ แซ่บนัวคัก นี่ค่ะ ของบ้านๆเฮานี่ค่ะแซ่บคัก มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อค่ะ กับผักขานี่ค่ะเข้ากันคัก ตำบักหุ่ง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง หลายค่ะค่ะถาดเป็นไงเด้อ ตำมาเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง แซ่บนัวคักค่ะ ดูดจนนิ้วสิหลุดพุ่นละค่ะ กับมาม่านี่เข้ากันคักค่ะ ต่อแมงวันก็อยากนำเนาะค่ะพี่น้องแบ่งกันกินค่ะ ค่ะสดเอาเลยค่ะหอย นี่ค่ะ แซ่บค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ โอ้ เผ็ดแฮงค่ะ นี่ค่ะ ซดเอาเลย ค่ะ สองหัวเลยค่ะ เอาอีกจักคำค่ะพี่น้อง ซดคำใหญ่ๆเลย เมนูนี้เด็ดคักค่ะ เผ็ดจนน้ำตาไหลเลยค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ คำสุดท้ายค่ะ แซ่บคัก แซ่บจนลืมอิ่มหมดแล้วค่ะ ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ